อีกมาลองดี R to my friend Never tell you about the way to see you again นะอีกมาลอง
ฟังกันตรึมบอกหนึ่งร้องทำนองสกาโมเดินอย่างนาเต้นสกาเนอเนอเนียงเนอ มือบองยิงยง
ตายตายสอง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 
เด้อเด้อเนียงเด้อกบขาขาวเงามาลงไป
ตาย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  ตายตายตายตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ซับไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้พวกฝรั่ง กันสัตว์โดยบองจนยังอายไม่ยายเขาชังโกนภาษาฝรั่งเคยฝรั่งไม่ยายชอบใจ สงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามาคิดมาปวดใจอยากใส่บาตรพระด้วยพิซซ่าเพื่อว่าชาติหน้าจะได้เกิดที่เยอรมันโธแม่สามใบไม่สนใจคนไทยด้วยกันแล้วจะให้ฉันแต่งกับควายที่ในไสโอนแล้วจะให้ฉันแต่งกับควายที่ใน ไสโอน ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตยสุมมูกระเทยบ่หูจักนักร้องยิ่งยง พอเห็นหน้าตายคนอะไรจมูกโด่งโด่งร่างก็สูงโปร่งจมูกโด่งสดโปร่งปรังซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามปลายตาลซับไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้พวกฝรั่งกันสัตว์โดยปองจนยังอายแม่ยายเขาชังโกนภาษาฝรั่งเคยฝรั่งแม่ยายชอบใจ สงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามัน
เดี๋ยวช่วยเองช่วยเอง
เกี่ยมาดูเพื่อนหน่อย
ตาย